สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ความหมายของไพ่ The Empress กันนะครับ ความหมาย keyword ใจความสำคัญของ The Empress คือการให้ ให้โดยเต็มใจ ให้แบบไม่มีข้อผูกพัน ให้แบบไม่มีพันธะ เป็นการให้ที่สมบูรณ์แบบ เป็นการให้โดยปราศจากสิ่งใดตอบแทนทั้งปวง หรือความหมายอีกนัยหนึ่งอาจหมายถึงความสมบูรณ์พร้อม หรือเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ก็ได้ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูความหมายของ The Empress กับไพ่เหรียญนะครับ ถ้า Empress คู่กับไพ่เหรียญขึ้นคู่กับไพ่เหรียญ จะบ่งบอกว่า งานที่เราทำธุรกิจที่เราทำจะได้รับความช่วยเหลือ หรือตัวเราหากติดปัญหาเรื่องการเงินก็จะได้รับความช่วยเหลือทางด้านการเงิน หรือถ้าคุณกำลังตั้งครรภ์ คุณอาจจะได้เปลี่ยนอาชีพมาทำเป็นอาชีพธุรกิจของตัวเองก็ได้ครับถ้า Empress ขึ้นกับไพ่สองถ้วยสองจอกศักดิ์สิทธิ์ ก็หมายถึงว่าคุณอาจจะได้ลูกแฝดก็ได้ หรือในความรักครั้งนี้จะเป็นความรักเป็นแบบการให้ที่สมบูรณ์ รักโดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆ ถ้าในเรื่องของธุรกิจการค้าคือการค้าตอนนี้คุณมาถึงในขั้นสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง จะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ลูกค้าจะแน่นร้าน การงานของคุณกำลังไปได้ดีเลยครับ ถ้าขึ้นคู่กับไม้กายสิทธิ์ หมายถึงว่าการงานของคุณจะได้รับความช่วยเหลือ หรือ งานที่คุณทำจะมีคนคอยดูแลคอยอุปถัมภ์ค้ำจุน คอยเป็นที่ปรึกษาต่างๆให้คุณได้ ถ้า Empress ขึ้นกับไพ่ดาบ ก็หมายความว่า ตัวคุณนั้น จะได้รับการ ช่วยเหลือแก้ปัญหา เรื่องที่ปวดหัวเรื่องที่กังวลใจก็จะหายไป หรือ สุขภาพตอนนี้ถ้าคุณกำลังตั้งครรภ์คุณอาจจะมีอาการวิงเวียนศีรษะ เกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าเป็นในแง่ของธุรกิจ ถ้าคุณให้มากจนเกินไป ก็จะมีปัญหาต่อธุรกิจของคุณได้ ถ้า Empress ขึ้นกับไพ่บุคคลเป็นควีน จอกศักดิ์สิทธิ์หรือควีนถ้วย อันนี้จะหมายถึงว่า ถ้าเป็นคนท้องลูกที่อยู่ในท้องเนี่ยเป็นจะเป็นลูกที่เรารักมากดูแลมากเอาใจเอาใจใส่ดูแลเป็นพิเศษ ถ้าเป็นเรื่องการงาน คุณต้องให้ความรักความไว้วางใจกับพนักงาน หรือให้ข้อมูลที่ดีกับลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าได้ไว้วางใจ โอเคนะครับกับความหมายของ The Empress หากมีข้อสงสัย ลงคำถามไว้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วเดี๋ยวผม จะมาตอบให้ทุกท่านครับ ขอบคุณครับ